ส่วนอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะความคืบหน้าของ สลากดิจิตอลที่เราทราบแล้วนะครับว่าใช้เวลาประมาณสักสี่วันครึ่งจำนวนห้าล้านกว่าฉบับก็ขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทางคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและอยู่ในสถานะของประธานคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา บอกนะครับว่า การ การเพิ่มจำนวนสลากให้เกินกว่าห้าล้านใบ ขายในแพลตฟอร์มดิจิทัล ตอนนี้นะครับเบื้องต้น การจำหน่ายสลากในงวดสิบหกมิถุนายนกับหนึ่งกรกฎาคมยังคงเปิดขายจำนวนเท่าเดิมก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีอาจจะเป็นงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมก็ได้ นะครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า โครงการจำหน่ายสลากดิจิทัลเป็นหนึ่งในมาตรการที่สำนักงานสลากเอามาแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาในระยะสั้น โดยที่ประชาชนยังสามารถซื้อสลากใบ ราคาแปดสิบจากจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาทตอนนี้มีอยู่สามร้อยหกสิบสองจุดเห็นไหมจุดขายสลากราคาแปดสิบบาทตอนนี้มีสามร้อยหกสิบสองจุดนะฮะและภายในกรกฎาคมนี้จะเพิ่มจุดจำหน่ายให้ถึง หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศ รวมถึงจะมีโครงการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าที่จะเพิ่มจำนวนจาก หนึ่งแสนสามหมื่น รายเป็น สองแสน รายนะครับก็ยืนยันตรงนี้ว่าสลากใบยังไงก็ยังต้องมีอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนแต่การเปิดขายสลากดิจิตอลแปดสิบบาทเพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคา นี่นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ซื้อแล้วยังไม่จบฮะ คุณชาญกฤษบอกนะครับว่า มาตรการแก้ไขปัญหาระยะกลางถึงระยะยาวภายในปีนี้จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ มาขายในรูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก จะคล้ายกับสลากปัจจุบัน และสลากตัวเลขสามหลัก จะคล้ายกับหวยใต้ดินสองตัวสามตัวตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเซ็นสัญญากับมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนถ้าได้รับความเห็นชอบก็จะนำเข้าสู่ครม.ได้พิจารณาต่อไปนะครับ
อืม
นี่นะฮะ แต่ผลิตภัณฑ์ใหม่ถึงแม้เขาจะออกมาก็ต้องจำกัดอายุของผู้ซื้ออายุต้องไม่เกินยี่สิบปี
เออ
นะฮะ
หวยสองตัวซ้ำ
ต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบปี
เออใช่
เออ เออไม่น้อยกว่าไม่ใช่ไม่เกิน
นี่ฮะ ต่อไปไม่แน่นะฮะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆใช่ไหม
ใช่
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ทางโทรศัพท์มือถือผ่านทางแอปเป๋าตัง
อ่า
นะฮะ เออก็วันนี้คุณชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็บอกไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับเรื่องของหวยสองตัวสามตัว หวยสองตัวสามตัวนะฮะ ก็ลุ้นแต่เลขท้ายนะฮะ ก็ครั้งหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อเอ่อสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดประมาณนั้นรัฐบาลทักษิณชินวัตรนะครับเคยผุดโครงการหวยบนดิน
อ่า
สองตัวสามตัว
อ่า
นะฮะตอนนั้นก็มีการทักท้วงแต่ว่า ทักษิณไม่ฟัง ความเป็นนายกรัฐมนตรีก็นำเข้าสู่การพิจารณาในคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ ผ่านไปโดยที่ เปิดโอกาสให้ประชาชนเล่นหวยบนดินตอนนั้นจะต่อสู้กับหวยใต้ดินนะฮะให้ประชาชนแทงหวยบนดินได้ปรากฏว่าผ่านไปเพียงแค่เจ็ดงวดนะฮะรัฐเนี่ยขาดทุนไปเป็นแสนล้าน
อืม อืม
เป็นแสนล้านแทนที่จะกำไรเป็นพันล้านตามที่ตัวเองประเมินก็แสดงว่าการประเมินความเสี่ยงของรัฐบาลชุดทักษิณเนี่ยมันไม่มีเลย นะฮะและมีหนำซ้ำก็ผิดขั้นตอน และมีหนำซ้ำตอนหลังเนี่ยพอมีรายได้เข้ามาเอ่อรายได้เข้ามาเนี่ยก็บริหารรายได้ตรงนี้ผิดกฎหมายของสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งบอกอยู่แล้วว่าได้มาเนี่ยมันต้องกินแบ่ง ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ต้องจ่ายให้ส่วนนี้
อ่า อืม
กี่เปอร์เซ็นต์คืนให้สู่สังคมกี่เปอร์เซ็นต์ รัฐบาลทักษิณยุคนั้นไม่ทำตามนั้น
อืม
นะไม่ทำตามนั้นใช้จ่ายเงินผิดประเภทด้วย นะครับก็เลยศาลตัดสินมีความผิดนะครับเป็นคดีที่ทักษิณถูกตัดสินเมื่อปีหกสองตัดสินจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญา นะฮะ นี่นะฮะ เราก็ลองมามารอดูนะครับว่า รัฐบาลของลุงตู่จะทันไหม จะสามารถซื้อหวยสองตัวสามตัวนะฮะลุ้นเฉพาะหวยสองตัวสามตัวเนี่ย
อืม
ผ่านทางแอปเป๋าตังเนี่ยได้หรือไม่ได้ในในจะทันไหมในปีนี้
อืม อืม
ก่อนจะเลือกตั้งเนี่ย จะทันหรือเปล่านะฮะ เออ ซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะฮะ
ครับ
ก็ติดตามดูกันท่านผู้ชมฮะมีข่าวมาจาก เพจของคุณชวนหลีกภัยนะครับประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เอ่อได้มีการโพสต์ข้อความ ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเข้ารับพระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แขนงวิชานวัตกรรมการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นในฐานะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถอย่างยิ่งในด้านการเมืองการปกครองณอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมฮะนับเป็นปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ใบที่สิบแปด นี่ฮะรับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่สิบท่านผู้ชมฮะ คุณชวนหลีกภัยนะฮะรับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มา ใบนี้เป็นใบที่สิบแปด
สิบแปดเลย
ใบแรกนะฮะท่านผู้ชมฮะใบแรกดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะฮะสองห้าสองแปดตอนนั้นคุณชวนอายุเพียงแค่ยังไม่ห้าสิบเลยนะฮะ ใบที่สองครับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขารัฐศาสตร์เหมือนกันแต่เป็นของรามคำแหงอีกสองปีต่อมาครับปีสามสิบใบที่สามนะฮะอีกหกปีต่อมาครับปีสามสิบหกได้จาก สาขานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ฮะ ใบที่สี่ อีกปีหนึ่งครับสองห้าสามเจ็ดนะครับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรอย่าลืมนะฮะว่าคุณชวนเนี่ยเป็นผู้เป็นศิลปินนะฮะ
อืม
เป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือในการวาดภาพนะครับใบที่ห้าสาขานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ท่านผู้ชมไปหาอ่านได้ฮะคงจะไม่ไม่ฟังผมอ่านหมดนะฮะสิบแปดใบ
<laughs>
แต่ว่าสิบแปดใบเนี่ยใบที่สิบแปดนะครับเอ่อเป็นใบแรกที่ รับจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
อืม
เนี่ยปัจจุบันนี้คุณชวนอายุแปดสิบสี่ปีฮะ
อืม
ได้รับใบที่สิบแปดนะครับ ก็เป็นนักการเมืองที่ สังคมยอมรับ
ใช่
นับถือนะครับว่าท่านเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์นะฮะ
ใช่ ยินดีกับท่านท่านชวนด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ก็หานักการเมืองแบบนี้ได้ยากมากนะฮะ
ใช่
ยากมากๆ